สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกรกฎอิทธิพลของไพ่ดาบนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี อาจจะเป็นเดือนนะที่ต้องมีเรื่องของการไปเริ่มต้นงานนะ หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้น แต่ถือว่ายังส่งผลดีนะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ เดือนนี้ก็อย่าใจร้อนนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ดาบเนี่ยนะคะ เข้ามาวนเวียนนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการทำงาน เป็นเดือนที่อยากทำอะไรรีบๆเร็วๆอ่ะ ก็ให้ระวังนะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตนี้ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นหัวหน้า เป็นคุณพ่อนะ หรือเป็นพี่ชาย อาจจะเป็นสามีก็ได้นะก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เพียงแต่นะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือคนที่เกิดราศีกรกฎก็ต้องนะคะทำให้นะคะเรื่องของการเงินนะคะ หรือรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเนี่ยเกิดความชัดเจนนะจะได้ไม่มีปัญหาความเข้าใจผิดกันนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ก็อาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดนะคะ หรือว่าในเรื่องของความสะเพร่าบางอย่างนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนะ อาจจะเกิดความล่าช้านะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางนะ หรือการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่นะทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎเองนะคะ เกิดความไม่สบายใจ คือตำแหน่งนี้นะจะเป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แล้วทำงานเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยถูกใจนะ แล้วยังเข้ามาจู้จี้จุกจิกกวนใจ ทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎอาจจะเกิดความรู้สึกนะคะ ไม่สบายใจนะคะ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็อาจจะต้องไปปรับความสัมพันธ์ให้มากนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ สำนักงานร้านค้านะ อาจจะเป็นเดือนที่เรื่องของการเงินยังไหลเข้าตัวบ้านอยู่ แต่พอเงินเข้าบ้านเข้าร้านแล้ว คนที่เกิดราศีกรกฎก็นำในเรื่องของการเงินนะคะ ไปใช้จ่ายต่อหรือไปลงทุนต่อ แล้วเป็นการลงทุนที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ด้วยนะ จากเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ที่มันเข้ามาในตัวบ้านแล้ว ก็คือคนในบ้านได้เงินนะ อาจจะต้องวางแผนทำให้เกิดประโยชน์นะ กับเรื่องของการลงทุนหรือต้องจัดเก็บนะคะ ให้ดีนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อสัญญาบ้าน สัญญาร้าน มีค่าเช่าหรือบางคนก็กำลังผ่อนบ้านอยู่นั่นแหละ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ตรงส่วนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำประกันบ้าน ประกันร้าน หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็คนในบ้านนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันกับเรื่องของการเงินนะคะนี่ก็ให้ไปปรับกันควรที่จะทำบ้านให้เกิดความสว่างทำร้านให้เกิดความสะอาดนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความสว่างเช่นเดียวกันต้องรู้จักเก็บกวาดนะคะในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านให้ดีนะจะเป็นเดือนที่เราต้องล้างบ้านสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับน้ำด้วยนะ บางทีแบบออกไปข้างนอกแล้วปล่อยน้ำทิ้งเอาไว้อะกลับมาแล้วน้ำท่วมบ้านเห็นไหมทำให้เกิดค่าใช้จ่ายอีกนะฉะนั้นเราก็ต้องไประวังแล้วก็ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่เป็นท่อน้ำแล้วมีรอยแตกรอยรั่วรอยซึมอ่ะอันนี้ให้ไปทำการแก้ไขนะความรักจะได้ดีขึ้นสุขภาพก็จะดีด้วยแล้วก็เรื่องของการเงินการทองเนี่ยจะไม่รั่วไหลออกไปมากนะคะถือว่าเงินเข้าบ้านแล้วล่ะอันนี้คือต้องเก็บให้ดีนะคะและตำแหน่งของญาติพี่น้องที่ดีญาติเป็นคนเก่งญาติเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถรวมถึงนะคะยังสามารถให้การพึ่งพากับคนที่เกิดราศีกรกฎได้นะคะ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นธุรกิจการงานร่วมกันอันนี้ถือว่าดีและตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งมากๆนะเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคือบางคนตั้งครรภ์หรือนะคะลูกหลานอาจจะนำข่าวดีทั้งเรื่องงานการเรียนและก็เรื่องของการเงินมาให้ลูกหลานอาจจะสอบบรรจุคัดเลือกได้สำเร็จหรือว่ามีการประกวดแข่งขันนะคะแล้วเกิดข่าวดีนะคะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะตำแหน่งของเพื่อนนี่ดีมากๆโดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะเข้ามาให้การ สนับสนุนกับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยและตำแหน่งของการช่วยเหลือนะก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือคุณสุภาพสตรีนะจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันเดือนนี้ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะอาจจะกำลังยื่นเอกสารหรือว่ากำลังทำเรื่องยื่นบางอย่างนะคะนี่ถือว่านะคะอาจจะมีความกังวลใจด้วยนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญานะคะเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกยังต้องระวังนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเรื่องของการค้ำประกันนะคะหรือเอกสารต่างๆต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะโดยเฉพาะเอกสารที่เป็นเช็คเนี่ยนะคะต้องตรวจสอบหรือรอบคอบให้มากที่สุดการทำงานนะคะของคนที่เกิดราศีกรกฎต้องมองว่าจะเป็นเดือนที่มีการฝึกฝนอบรมงานนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความอดทนมากๆนะสถานการณ์ก็ยังดีนะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเรา มีความกดดันน่ะนะคะหรือว่าต้องการให้ในเรื่องของการทำงานมันเติบโตแล้วก็ไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ฉะนั้นอย่าใจร้อนนะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็พยายามนะคะสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองมากๆจะส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่นะหรือตำแหน่งของหัวหน้าที่ต้องไปปรับกันให้มากที่สุดนะคะคือบางคนทำงานไปแล้วรู้สึกไม่อยากทำละไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้ว นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินมันยังไม่พร้อมอ่ะเราก็ต้องวางแผนเอาไว้ก่อนนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ก็คือช่วงสี่เดือนนี้ต้องอดทนให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนก็ต้องระวัง อย่ามีปัญหากับเรื่องของบริวารลูกน้องด้วยนะคะ นี่ให้ไปปรับกัน แต่ถามว่าการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมไพ่การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ และไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นต่างๆเข้ามาด้วย ถ้าทำงานด้วยความตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็มีความขยัน มีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ก็จะมีความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วคนที่ว่างงานนะคะ ขอให้ไปสมัครงานนะ จะได้งานนะ แต่ขอให้อดทนละกัน เพราะว่าพอได้งานมาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับจะทำไม่ทนน่ะ อันนี้เราก็ต้องพยายามอดทนในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่นี่นะคะ มันก็ยังเกิดโอกาสนะ กับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีความคิดนะคะ ที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง สามารถทำได้หรือเปล่าเดือนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ไม่ควรรีบร้อนนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องวางแผนไปก่อน เพราะเรื่องของสถานที่ เรื่องของการเงิน เรื่องของการลงทุนด้วย แล้วก็เรื่องของบุคลากร โดยเฉพาะเรื่องของลูกน้องบริวารน่ะ อาจจะต้องไปเตรียมนะคะ แล้วก็ไปในเรื่องของการรับสมัครนะคะ ในเรื่องของลูกน้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือการเปิดธุรกิจนะ มันจะส่งผลดีนะ ฉะนั้นเดือนนี้อะไรก็ตามก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ให้วางแผนนะคะ ในเรื่องของการเปิดกิจการไปก่อนนะคะ ก็ถือว่าถ้ามีเรื่องของการแบบทำร้านไปแล้ว แล้วรอที่จะเปิดกิจการนะ มันก็ยังเดือนนี้มันยังเห็นไม่ไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่อ่ะ ถ้ารีบร้อนเปิด ตอนนี้มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ กุมภาพันธ์นะ ก็มีนาเมษานะกำลังสวยพอดีนะสำหรับคนที่กำลังจะเปิดกิจการนะคะ แต่ถ้ามองว่าไม่จะเปิดเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร แล้วก็เรื่องของอ่าการเงินนะคะ หรือเรื่องของปัญหาความคลาดเคลื่อนบางอย่างด้วยนะ ซึ่งทำให้ปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาทำให้เราต้องแก้ไข เราก็ต้องไปเตรียมพร้อมอ่ะกับเรื่องของการแก้ไขปัญหากับธุรกิจที่เราเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้การเงินนี่ยังเข้ามานะ ก็ถือว่าการเงินยังขึ้นไพ่สวยๆอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปต้องระวังค่าใช้จ่ายนะ เพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ เรื่องของค่าประกันภัยต่างๆ แล้วก็ค่าเช่าบ้านเช่าร้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีหนี้สินแหละที่ต้องไปจ่ายด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เข้ามาแล้ว แต่ก็เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ให้ควบคุมนะคะ การเงินในช่วงกลางถึงปลายเดือน เอกสารก็ต้องตรวจสอบด้วย แล้วก็เดือนนี้ก็ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะ หรือเรื่องบริวารลูกหลานหรือลูกค้ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับนะ เพราะเดือนนี้ความรักหรือการพูดคุยกันนะ มันก็ดีตอนต้นแหละ แต่พอเข้าไปสู่ช่วงปลายเดือนมาแล้ว มันจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งทำให้ในเรื่องของการพัฒนาติดขัดนะคะ ว่าจะไปกันไม่ยืดนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาความร้าวฉานกันเกิดขึ้น แล้วก็จากไปโดยไม่ลาเลยนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดอย่าเพิ่งเทใจนะ มันเป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นน่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของคู่ครองรักก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างโอกาสนะ หรือยังเข้ามานำข่าวดีให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่ เพียงแต่เดือนนี้นะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องบ้านนะคะ หรือปัญหาการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือบางคู่นี้ไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักได้นะคะ เรื่องของการคุยเรื่องของการสื่อสารนะคะ หรือว่าในเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันอาจจะเกิดขึ้นนะ เข้ากันมาตลอดเลย แต่พอเข้ามาสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนี้ รู้สึกว่ามีความคิดที่แตกต่าง รู้สึกว่าไปกันไม่รอด เห็นไหมคะ มันจะมีปัญหาแบบนี้เพราะอิทธิพลของไพ่เสียหาย มันเข้ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงกับเรื่องของความรัก ฉะนั้นใจเย็นๆ ถ้าถามว่าคู่ครองรักยังรักอยู่หรือเปล่า ยังรักนะ ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะ แต่สิ่งที่เข้ามาทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันก็คือสถานการณ์นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องรอให้เวลาผ่านพ้นไป แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องปรับกันให้มากนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหูนะ แล้วก็นะคะ การทำงานของลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ ช่องท้องกระเพาะอาหาร ปัญหาท้องเสียท้องร่วง อาหารเป็นพิษ อันนี้ให้ระวัง ปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็อาการอักเสบนะ บริเวณนะคะ ข้อต่อกระดูกต่างๆนะ ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวไหล่นะ ปวดฝ่าเท้า แล้วบางคนนี้ปวดเข่านะคะ หัวใจ ความดัน โรคเครียดนะคะ อันนี้ก็ให้ไปดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ที่ต้องไปใส่ใจดูแลนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องไปดูแลหรือไปใส่ใจกันให้มากๆนะคะ คนที่ ตั้งครรภ์อยู่ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้ต้องระวังนะ บางทีเป็นอาหารที่ผิดนะ หรืออาหารที่เราแพ้ อันนี้ให้ให้ไปดูแล เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลือด แล้วจะทำให้เกิดอาการครรภ์เป็นพิษนะคะ ส่วนคนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ อิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นมานะ ฉะนั้นถือว่ามีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะ เพราะบางคนไม่รู้ว่าตั้งครรภ์นะ ก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวเองเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีกรกฎวันอาทิตย์นะคะ การทำงานยังส่งผลดีนะ คนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานจะได้งานนะคะ คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเป็นเดือนที่การทำงานนี้ยังเกิดโอกาส คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีก็จะได้บริวารเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ หรือต้องเปิดรับในเรื่องของบริวารนะคะ เพื่อจะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ เดินหน้าต่อไปได้อีกนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะ มีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะ เป็นรักต่างวัย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ต้องคุยกันให้ครบ สาม เดือนนะคะ ถึงจะชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ยังกลับมาปรับกันได้ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะ นี่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีกรกฎวันจันทร์นะคะ เดือนนี้การทำงานอาจจะเกิดความล่าช้านะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่นะคะ ไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นะ ก็คืออาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างแหละ ทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเดินหน้านะคะ ค่อนข้างยาก ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะคะ แล้วเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะ ยังต้องควบคุมให้ดีด้วยนะคะ ถือว่าการทำงานเนี่ยจะ เคลื่อนไหวนะ ไปในทิศทางที่นะยังเกิดโอกาสอยู่ แต่เดือนนี้อย่าให้เกิดความผิดพลาด ถ้าเกิดความผิดพลาดปุ๊บเรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยมันจะยิ่งสร้างปัญหาหรือต้องใช้เวลามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอาจจะเป็นเดือนที่ต้องรุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ จะทำให้เกิดความน่าสนใจนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงาน เพราะอิทธิพลของไพ่ความผิดพลาดนะเข้ามานะ ฉะนั้นอย่าทำงานอะไรที่ไม่ตรงประเด็นหรือผิด ผิดวัตถุประสงค์อะนะ ฉะนั้นจะต้องแบบพยายามแบบทำงานให้เป็นไปตามที่ผู้ใหญ่สั่งด้วย ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายจะมากนะคะ เพราะว่าเป็นผลมาจากความผิดพลาดด้วย แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการถูกยกเลิกโครงการบางอย่าง หรือว่าการยกเลิกเรื่องของการเดินทางอะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่ยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกัน โดยเฉพาะวางแผนจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ แต่ก็ ตัดสินใจไม่ไปนะ ทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จืดจางลงไปนะ อันนี้ให้ไปปรับกันมากๆ สุขภาพร่างกายก็ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวและก็ภูมิแพ้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะ การเงินสินเชื่อนะคะ ขายประกันหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไฟแนนซ์ นะคะ อันนี้มองว่ายังเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะ อาจจะเป็นเดือนที่การทำงานนะต้องกระตุ้น ถือว่างานยังดีนะ แต่อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำงาน เราไม่อยากลงทุนอะไรกลัว นะคะ แล้วก็เหนื่อย ฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนแล้วก็กระตุ้นกับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดี แต่เดือนนี้ยังมีค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะบางคนยังผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมในตัวบ้านตัวร้าน หรือแม้แต่เรื่องของการต่อประกันต่างๆ ก็อาจจะเข้ามาบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสด มีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะ คือบางคู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานละแต่ไม่กล้าพัฒนาเพราะกลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ กลัวจะเสียเพื่อนนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เป็นความรักที่พัฒนายากนะคะ ฉะนั้นถ้ารู้สึกดีต่อกันแล้วอย่าปล่อยนะ แล้วก็อย่ามองข้ามไม่งั้นจะมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องไปปรับกัน อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของความหึงหวง เรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันให้มากที่สุดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆนะคะ ในเรื่องของสินเชื่อด้วยนะคะ อันนี้ก็มองว่ายังเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ต้องระวัง ธุรกิจการงานจะถูกกดดัน โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องรอบคอบเป็นเดือนที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องใส่ใจแล้วก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามามากนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของ หนี้สินน่ะนะคะ หรือว่ากำลังจะไปเป็นหนี้เขาแหละกำลังทำเรื่องกู้นะก็อาจจะกำลังเป็นหนี้ก้อนโตนะคะ แล้วก็ สิ่งที่อาจจะเตือนก็คืออย่าไปค้ำประกันให้ใครนะอันนี้ให้หลีกเลี่ยงไม่งั้นจะเป็นหนี้ที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารที่เป็นเอกสารด้านการเงินเรื่องเช็คต่างๆนะต้องตรวจสอบให้ดีนะต้องดูแลนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาการเงินนั่นแหละอันนี้ยังต้องวางแผนการเงินหรือการใช้จ่ายหรือการลงทุนให้รอบคอบนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับ เป็นความรักที่อยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ค่อยหวานชื่น และอาจจะมีเรื่องของความระแวงสงสัยด้วย ฉะนั้นก็อาจจะต้องไปปรับหรือเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักให้มากที่สุดนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดี เดือนนี้ถือว่าส่งผลดีนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จแล้วก้าวหน้าไปได้เป็นอย่างดี คุณสุภาพบุรุษนี้ก็ดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักพบคู่อุปถัมภ์นะ อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะคะ สามีภรรยานะคะ หรือคู่ครองรักก็เช่นเดียวกันนะ ก็จะพบรักที่เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีเรื่องของความมงคลด้วย ก็คือบางคนแต่งงาน บางคนมีการตั้งครรภ์นะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะ ธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดีนะ แต่อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของเอกสารบางอย่างที่ต้องจัดการนะคะแต่ถือว่ายังเกิดโอกาสก็ให้ทำอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ทำให้ถูกกฎระเบียบทุกอย่างด้วยหรือคนไหนที่กำลังจะไปร่วมหุ้นลงทุนนะคะก็ต้องมีการร่างลายลักษณ์อักษรนะคะที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาควบคุมด้วยมันจะได้มีเรื่องของความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายคนที่กำลังรอในเรื่องของสัญญางานอันนี้ถือว่าจะได้หรือคนที่กำลังที่จะสอบบรรจุคัดเลือกก็จะมีรายชื่อนะฉะนั้นถือว่านะในเรื่องของงานทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่กำลังรอข่าวนะหรือนะกำลังจะมีโอกาสที่ดีนะคะแต่สิ่งที่จะเตือนก็คือเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนี้ต้องระวังเพราะว่านะคะในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารต่างๆก็ต้องรอบคอบไม่อย่างนั้นน่ะจะถูกร้องเรียนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอกสารนะคะมาหาด้วยนะถ้าเป็นเอกสารที่ดีก็ดีไปนะแต่ถ้าเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่ายังเป็นเดือนที่ยังจัดการในเรื่องของการเงินได้นะคะแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเอกสารหรือสัญญาบางอย่างบ้างนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยนะเพิ่งพูดคุยกันฉะนั้นยังไม่ชัดเจนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกันนะต้องให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะหรือต้องพยายามเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะให้ดีนะคะจะได้มีเรื่องของความเข้าใจกันมากขึ้นคือบางคู่อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจที่จะหย่าร้างนะอันนี้ให้ระวังด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องรีบกลับไปปรับกันให้มากที่สุดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆอาจจะติดขัดนะคะหรือว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อนนะคะแล้วก็คนที่กำลังนะคะเริ่มต้นงานหรือฝึกฝนอบรมงานอยู่นะคะก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ส่วนคนไหนนะคะที่เดือนนี้จะมีการประกาศผลในเรื่องของการสอบบรรจุหรือการถูกโปรโมทแล้วเผอิญว่าเกิดราศีกรกฎวันเสาร์ต้องระวังนะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะหรือว่าในเรื่องของการ สอบบรรจุอะนะคะหรือเรื่องของสัญญาการเจรจาข้อตกลงนะคะจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเอาไว้คือจะเกิดความผิดหวังอะนะคะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นี้ถ้าเดือนนี้ผิดหวังอย่าเพิ่งท้อแท้นะ จะเป็นการสอบ ที่ต้องมากกว่าหนึ่งครั้งอะนะคะถึงจะได้นะคะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องอดทนให้มากๆนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากนะก็มีดวงที่จะถูกหยิบยืมเงินด้วยนะคะหรือบางคนก็มีหนี้มีสินหรือถูกหลอกถูกโกงอันนี้การเงินไม่อยากให้เคลื่อนไหวอยากให้รัดเข็มขัดไว้ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่คุยได้ไม่นานนะคะก็อาจจะผิดหวังนะคะฉะนั้นความรักไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันจะมีความไม่เข้าใจกันนะเรื่องของการทะเลาะวิวาทเรื่องของความขัดแย้งนะคะแล้วก็เรื่องของมือที่สามอาจจะเข้ามาสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะเรื่องของหัวใจความดันโรคเครียดและอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะคือเลือดจางนะคะ อันนี้เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้มากๆหน่อย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเล็กๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ มองว่าเดือนนี้ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ที่ดี ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้น เรื่องของความสามารถ การปรับเปลี่ยนเรื่องของโอกาสนะ ยังเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะคะ แต่อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ แล้วก็จบลงด้วยไพ่ดาบด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเดือนที่นะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์เตือนคนที่เกิดราศีกรกฎ ว่าอย่าใจร้อน นะคะ อย่าดื้อรั้นนะคะ แล้วอย่าใช้นิสัยเด็กๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจนะ จะทำให้ได้รับผลกระทบนะคะ เพราะจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างอยากจะทำงานเร็วๆนะคะ แล้วก็อยากจะทำงานให้เป็นไปตามนะที่ต้องการด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของมาตรฐานการทำงานเนี่ยอาจจะขาดตกบกพร่องนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเดือนนี้อย่ารีบร้อนนะ ต้องค่อยๆพัฒนานะคะ หรือศึกษาหรือพยายามปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คือบางคนเนี่ยในเรื่องของการทำงานที่เข้ามา บางทีรู้สึกว่าเงินมันน้อย ค่าตอบแทนมันไม่มากก็ไม่อยากทำละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้มันจะเข้ามานะ ในเรื่องของการทำงานต้องใช้ความอดทนนะคะ มันเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้น เมื่อผ่านในช่วงแรกไปแล้วหรือผ่านเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ทุกอย่างในเรื่องของการทำงานก็จะเกิดโอกาสนะคะ ที่ดีกับคนที่เกิดราศีกรกฎแน่นอน และอย่าไปมีปัญหากับคนที่เป็นช่างหรือเป็นตัวกลางตัวแทนนะ ไม่งั้นมันก็อาจจะมีปัญหาบานปลายได้นะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องไปควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลน่ะที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานได้นะคะ แล้วเกิดความสำเร็จก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์นะคะ วันพุธค่ะ วันอังคาร แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันเสาร์และก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกว่างานนี้เกิดโอกาส แต่ว่ายังเป็นเดือนที่ต้องระวังนะ เพราะการทำงานนี้จะไม่ผ่านมาตรฐานนะคะ หรืออาจจะไม่ผ่านในเรื่องของเป้าหมาย หรือถูกกดดันในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากเหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องของการทำงานหรือการขยายอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อาจจะถูกปรับนะคะ หรืออาจจะไม่ได้สัญญาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงการทำงานที่เป็นงานเป็นงานชั่วคราวอ่ะ หรือเป็นการฝึกฝนอบรมงานก็ได้นะ ซึ่งยังไม่ใช่งานประจำนะ ฉะนั้นก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกรายได้การเงินเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีโอกาสนะแต่คนที่เกิดราศีกรกฎเองให้ระวังปัญหาค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยแต่ว่าก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของรายได้ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะฉะนั้นถือว่านะยังเป็นเดือนที่การเงินอาจจะเข้ามาแบบฟุกๆแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะฉะนั้นก็ไปเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วก็อย่าให้เกิดความผิดพลาดด้านการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยนะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะยังเป็นความรักที่เริ่มต้นยากส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ให้ไปปรับความเข้าใจกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะคะหรือมีเรื่องของความรักนะคะที่ต้องใส่ใจกันให้มากๆหน่อยส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนรวมถึงอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาเรื่องของความดันแล้วก็ปัญหาเรื่องสายตาและเส้นเอ็นค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ